แบบพอแล้วแบบทำอีกแล้วครับผมบอกแบบให้พอแล้ว
มันเพลินครับเพลินไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็กินนะครับ
ไม่เดี๋ยวมันไม่หมดดูดิ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมก็กิน
ตอนนี้นะครับผมอยู่ระหว่างทางที่จะไปขึ้นฆูนุงซีลีปัตนะครับหรือว่าภูเขาซีลีปัตนะครับทุกคนตอนนี้คือฝนตกครับทุกคน นี่คือปั๊มสุดท้ายนะครับก่อนที่เราจะขึ้น ภูเขานะครับดูนะครับข้างหน้าคือทางที่จะเป็นทางคดเคี้ยวมากเลยนะครับทุกคนเพราะว่าตอนนี้คือผมรู้สึกว่าผมกำลังเมารถอยู่นะทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวผมจะพยายามเก็บบรรยากาศระหว่างทางให้ทุกคนดูนะครับถ้าผมไม่เมารถนะเดี๋ยวผมจะถ่ายเก็บบรรยากาศให้ทุกคนดูเลยนะครับเส้นทางนี้นะครับเป็นเส้นทางที่ไปเบตงนะครับเดี๋ยวทุกคนอาจจะงงนะครับเพราะว่าเราจะถึงฆูนุงซีลีปัตก่อนนะครับแล้วก็เราจะแวะที่ฆูนุงซีลีปัตตอนนี้นะครับผมอยู่บนสะพานข้ามทะเลสาบฮาลาบาลาครับทุกคนดูวิวครับ นี่ ดูวิวครับสวยงามมาก โอ้โห คือบรรยากาศฝนเพิ่งตกครับทุกคนแล้วก็มันมีหมอก แล้วก็มีฝนโปรยๆนิดๆนะครับโอ้โห ดูดิ ชิลมาก นี่ครับทุกคนตรงนี้คือสามารถจอดรถแล้วก็มาถ่ายรูปได้เลยนะครับทุกคน เดี๋ยวผมขอเล่านิดนึงประวัติศาสตร์นะครับ เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ย ตรงนี้เนี่ยมันจะมีหมู่บ้านนะครับหมู่บ้านซึ่งอยู่ใจกลางทะเลสาบแห่งนี้เลย แล้วก็อยู่มาวันหนึ่งนะครับทางรัฐบาลนี่แหละสร้างเขื่อนนะครับทุกคนหลังจากมีเขื่อนนะครับน้ำก็เลยทะลักท่วมหมู่บ้านนั้นนะครับซึ่งหมู่บ้านนั้นยังมีประวัติศาสตร์อยู่นะครับแต่ว่าอยู่ฝั่งนู้นนะครับหมู่บ้านนั้นตอนนี้คือจมอยู่ใต้บาดาลเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่เมื่อก่อนนี่คือจะอยู่ข้างล่างนี้เลยทุกคน ผมนั่งชิวๆอยู่ตรงนี้ ขอสูดอากาศบริสุทธิ์สักประมาณสัก5 นาทีนะ โอ้สวยงามธรรมชาติ ทุกคนดูไม้เซลฟี่ของพี่หมูนะครับเจ้าของเพจ Hello สงขลานะครับยาวมากทุกคนดูดิ ผมกะว่าจะยืมไปสอยมะม่วงหน่อย ฝั่งนู้นนะครับจะเป็นเขื่อนบางลางนะครับทุกคนทะเลสาบฮาราบาลาเนี่ยจะอยู่ในส่วนของเขื่อนบางลางครับทุกคน ตรงนี้นะครับไม่ใช่ไฮไลท์ของคลิปนี้นะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะพาไปไหนในจุดต่อไปนะครับอย่าลืมติดตามเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นไฮไลท์เลยนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะใช้รถคันนี้นะครับ ขึ้นไปยังภูเขาเลยนะครับใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงหรือว่า1 ชั่วโมงประมาณนั้นนะครับทุกคน นี่เดี๋ยวเรากำลังจะ ขึ้นไปยังภูเขาแล้วนะครับทุกคน นี่คือเส้นทางของ เส้นทางขึ้นยังภูเขานะฆูนุงซีลีปัตโอ้โห เอาสิ พี่ครับนี่1 ชั่วโมงเราต้องอยู่แบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอ้โห
เดี๋ยวจะมีเส้นทางเดินด้วยเท้า
อ๋อ คือมันจะมีเส้นทางเดินด้วยประมาณ2 กิโลครับแต่ว่าตอนแรกคือเราต้องขึ้น
ด้วยรถโฟร์วีลก่อน
เรียกนั่งโฟร์วิวก่อนนะครับ โอ้โหจับแน่นๆนะครับทุกคนไปพร้อมผม
หลัง
นี่คือเราจะไปค้างคืนบนภูเขาเลยนะทุกคน ดูดิขนาดขึ้นตรงนี้ก็คือเห็นหมอกแล้ว โอ้โหโอ้โหโอ้โหจับดีๆนะครับ ขึ้นไปยังภูเขานะครับ ดู โอ้โหโอ้โห ฝนตกพอดีเลยเมื่อกี้
มันสั่นทุกลูก
นี่นะตอนนี้คือเราลงจากรถแล้วนะครับเราจะต้องเดินต่อไปอีก2 กิโลครับทุกคนเมื่อกี้เรานั่งโฟร์วิวมาประมาณ3 กิโลนะครับทุกคน
โอ้มีอีกทางนึง
อย่าเล่นๆกับพี่เขานะพี่เขาพาชาเย็นมาด้วยครับทุกคน
อย่านะคะ
นี่เราต้องมีไม้นะครับทุกคน เป็นไม้ค้ำยันนะครับ ไป เริ่มชันแล้วนะครับ ตอนนี้เวลา 5:10 น.ครับทุกคนนี่เราเดินมาเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ พี่เขาบอกว่า เกือบจะถึงแล้วนะทุกคน นี่ ดูวิวฮะดูหมอกครับ นี่ชัดมาก เหลืออีกประมาณ1 กิโลครับทุกคนเราจะถึงยอดเขาแล้ว โอเค โอ้มีบ้านคนด้วยครับ อันนี้เป็นอะไรแบะ
เป็นกระต๊อบของชาวบ้านนะ แต่เดี๋ยวนี้เจ้าของเขา ไม่อยู่แล้ว
ครับ นี่ เป็นกระต๊อบของชาวบ้านนะครับตอนนี้เราถึง จุดแคมปิ้งแล้วนะครับทุกคน ใช้เวลา1 ชั่วโมง 14 นาทีครับ กับการเดิน2 กิโลทุกคนดูหมอกครับ ตอนนี้คือมันมืดแล้วแต่พรุ่งนี้ ผมจะถ่ายบรรยากาศอีกทีให้ทุกคนดูครับ ที่ทุกคนเห็นมัวๆนี่คือหมอกนะครับทุกคนไม่ใช่ควันนะ นี่ดู จุดกางเต็นท์ของเรานะครับ นี่มีพี่ๆสตาฟเตรียมข้าวของเรียบร้อยครับของกินอะไรเนี่ย โอเคเลย นี่ เป็นเต็นท์แบบนี้เลยนะทุกคน แต่ไม่มีไฟนะครับทุกคน
มีครับแต่เดี๋ยวเรายังไม่ได้ต่อ
อ๋อมีไฟด้วย
น้ำดื่มหยิบได้เลยพี่
ได้ครับ มีถังน้ำมีการบริการอะไรเรียบร้อยห้องน้ำมีครับทุกคน ต้องจ่าย10 บาทนะ
ไม่ต้องครับ
อ๋อโอเค นู่นมีไฟด้วยไป นี่คือหมอกนะครับ สดชื่นมาก โอ้ นี่ พี่ก็กำลังก่อไฟนะครับ นี่นะครับ
<laughs>
เต็นท์มีไฟด้วยนะครับทุกคน
เดี๋ยวพูด
ก็
เร็วมากเลยนะ
นี่
ก่อนเรานานมาก
มีการจุดไฟกองไฟนะครับ
เอามาจริงเดี๋ยว
มีเต็นท์ไม่ทราบว่าทุกคนเห็นหรือเปล่านะครับ ดูหมอกนะครับ นี่ ทุกคนกำลัง ต้มน้ำนะครับตอนนี้คือฝนตกครับทุกคน มืด ตอนนี้ มองไม่เห็นนะ พี่เรากำลังต้มน้ำอยู่นะ นี่ครับทุกคนตอนนี้เรากำลังจะปิกนิกนะครับย่างไก่กันนะครับทุกคนตอนฝนตกเลยมีไฟด้วย นี่ ครับ ย่างไก่ช่วงฝนตก นี่ครับ แคมปิ้งฆูนุงซีลีปัต บรรยากาศตอนเช้าๆเวลา 6 โมง หมอกเยอะมากทุกคน จุดชมวิวฆูนุงซีลีปัตนะครับ โอ้ เต็มไปด้วยหมอกนะครับ ก็มีหิน ดูทางขึ้น นี่ครับ เรากำลังจะไปยังยอด ของภูเขาฆูนงเลยนะครับ ดู หมอกหนามาก ยังต้องขึ้นอีก สูงนะครับ ตัวดู โอ้ โอ้ สุดยอด ทุกคนหมอก นี่เราอยู่ท่ามกลางทะเลหมอกนะครับ
เขาหินของจริง ให้ดูก่อน
ธรรมชาติ สวยงาม นี่ครับทุกคน ผมอยู่ อีกจุดหนึ่งนะครับ ตรงนี้สวยมาก เพราะว่าเราได้สามารถนั่งแล้วก็ดูวิวได้ ตอนนี้คือไม่เห็นวิวนะ เห็นแต่หมอก แต่ว่าโอเค มันได้อีกฟีลลิ่งหนึ่งครับ อีกบรรยากาศหนึ่งครับโอ้ เหมือนฝนจะตกนะ ตอนนี้เวลา 7:30 นะครับ นี่ สุดยอด อากาศเย็นสบายครับ หมอก คนดูดิ เราต้องเดินไปข้างล่างนะครับ นี่คือทางเดินลงไปนะครับ นี่ แต่ว่าเขามีเชือกให้เราถือพยุงด้วยนะครับ ลองนึกสภาพตอนเราขึ้นนะ คือเหนื่อยมากครับ คือมันชันแบบนี้เลย นี่คือทางลงกับทางขึ้น ดูดิ ดูข้างล่างดิ นี่ นั่นนะ มันจะมีเชือกนะครับ ให้พยุงนะครับ ตอนนี้นะครับ ผมอยู่บนฆูนุงซีลีปัตแล้วนะครับ ทุกคน สวยงาม สุดยอด ดูนี่มีป้ายด้วย สูงจากน้ำทะเล 670 นะไม่ใช่ 607 นี่เขาเขียนผิด พิชิต ฆูนุงซีลีปัต สุดๆครับ เรามา ปิกนิกกันบน ฆูนุงซีลีปัตเลยครับ นี่ ปิ้งขนมปัง ไมโลร้อนๆนะครับ กับบรรยากาศแบบนี้ โอเคมาก นี่เป็นแบร์ที่ นำพวกเรามายังฆูนุงซีลีปัตนะครับ โอ้โห นี่ หมอกครับนี่คือหมอกเลยครับอยู่กลางหมอกเลยนะครับ แน่
ครับ
ชมวิวไป
ไป
กินไปนะครับ
มาจัดการ
บรรยากาศ เย็นมากครับทุกคนได้ยินเสียงลมไหม โอ้นี่คือลมแบบหมอกเลยนะครับ ดูดิ โอ้ สดชื่นมากลมหมอกปะทะหน้าคือแบบ สวยงาม ดู นี่ฮะ นี่ แดดเริ่มมาแล้วนะครับ ชื้นมาก โอ้โห แบบพอแล้วแบบทำอีกแล้วครับผมบอกแบบให้พอแล้ว
มันเพลินครับเพลินไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็กินครับ
<laughs> ไม่เดี๋ยวมันไม่หมดดูดิ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมก็กิน
ร้อนจริงไม่อิงเลย
แบบบอกให้กินก็กินครับ
กินครับ ไม่ต้องเกรงใจเอาให้อิ่มไปก่อน
ข้าวผัดมีไหมแบบ
ไม่มี
<laughs> ผัดกะเพราผัดกะเพรา โอ้ถ้าเป็น
ยังหาพนักงานไม่ได้ครับ
อ๋อถ้าแบมีผัดกะเพรานี่คือสุดยอดมาก
ครับผม
ไม่รู้ว่าการนี้ผ่านมากี่
กินได้เลยครับ
สมรภูมิแล้ว นี่ไม่น่าจะเรียกว่าไม่นะ ไม่
ทุกคนครับตอนนี้เรากำลังจะเดินลงนะครับ ชันมาก เดี๋ยว ผมจะ เก็บบรรยากาศให้ทุกคนดูครับ นี่ครับ ดู โห นี่คือทาง เดินลงนะครับ กี้ขึ้นเราก็ขึ้นทางนี้ไหมเบ๊ อ๋อ ลืมแล้วเมื่อกี้ขึ้นทางไหน <laughs> ลืม <laughs> ดูครับโอ้โห ชันอีหลี ต้องระมัดระวังนะครับเพราะว่ามันเป็นโขดหิน ยอดภูเขาที่เราลงมาเมื่อกี้นะครับดูดิ ทางเดิน โอ้
ลงเองเหรอ
ลงเองถือแบบนี้เลย โอเค
โอ้ยมันไปไม่ได้
ดูหินนะครับอันตรายมาก โอ้ เข่าเสื่อมแน่ <laughs> ดูโขดหินครับดูหมอก นี่คือทางเดินลงนะครับ โอ้โห ก็ยังชั่วเลยนะครับ <laughs> เส้นทางค่อนข้างที่จะลื่นหน่อยนะครับเพราะว่าเมื่อคืนฝนตกหนักมาก ก็ทางมันแฉะนะครับ ต้องเดินอย่างระมัดระวังครับทุกคน ก็ต้อง เดินลักเลาะตามเส้นทางนี้เลยนะฮะ นี่เพิ่งเดินไม่ถึงครึ่งเลยนะครับ ตอนนี้เวลา 9 โมงเช้านะครับทุกคน ทางลงคือแบบชันมาก
เกลียดการถ่าย
นี่ ผมผ่านมาแล้วนะครับ ถือว่าโอเคเลยเดี๋ยวทางพี่หมู ดูแบบชันจริงๆครับ โอ้โห นี่ต้องมีสตาฟ2 คน ช่วยเลยนะครับ
ต้องพยุงหน้ากับหลังมา
โอ้โห
โอเค
มีน้ำตกให้แวะด้วยครับทุกคนระหว่างทาง <laughs> ธรรมชาติ กลางภูเขาเลยนะครับ ในที่สุดครับทุกคน เราก็ถึง จุด ขึ้นรถแล้วครับทุกคน ภารกิจพิชิตฆูนุงซีลีปัต นี่
เรากำลังจะเจอกับรถอีกรอบหนึ่ง
ฮะ ถึงแล้วนะครับ ทุกคนครับตอนนี้ผมก็อยู่บนรถแล้วนะครับกำลังจะลงไปข้างล่างนะครับอยู่กับตัวยอยอ นี่ เดี๋ยวผมให้ดูบรรยากาศนะครับดูเส้นทางนะครับ ทรหดมาก โอ้นู่น ยอดอยู่ตรงนู้นนะครับ ไม่เห็น ดูเส้นทาง นี่ครับ โอ้โห ดูดิ ต้อง4x4แล้วนะถึงจะขึ้นได้ ครับทุกคนผมก็ได้ลงมาจากฆูนุงซีลีปัตแล้วนะครับเสร็จสิ้นภารกิจการพิชิตฆูนุงซีลีปัตนะครับทุกคน ก็ผมก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วมาดูกันนะครับว่าคลิปหน้าผมจะพาทุกคนไปไหนนะครับวันนี้ผมขอตัวก่อนนะครับบ๊ายบายครับ